เมื่อวานนี้ครับคุณอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้เปิดเผยถึงการขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงมหาดไทยตามแนวนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลครับมุ่งบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนนะครับ มีนโยบาย 5 นโยบายสำคัญ
ครับ
มหาดไทยทำทันที Action 5 นะครับเพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็คือคนเดียวกันเนี่ยแหละเป็นทั้งรัฐมนตรีมหาดไทยและนายก
อืม ครับ
โดยเป้าหมายเนี่ยก็จะทำให้เป็นรูปธรรมภายใน 3 เดือนนะฮะก็ได้สั่งการอธิบดี 6 กรมผู้ว่า 76 จังหวัดและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยก็คือไฟฟ้าประปานะฮะ
ครับ
รวมถึงกรุงเทพมหานครขับเคลื่อน 5 นโยบายนะครับนโยบายแรกลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ส่งเสริมการสนับสนุนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจยกตัวอย่างนะครับ ก็คือการบรรเทาค่าน้ำค่าไฟให้กับครัวเรือนที่มีปริมาณการใช้ไม่เกินที่กำหนดอันนี้ก็สั่งการไฟฟ้าการประปาอันนี้ง่าย
อา ครับ
ส่วนการส่งเสริมโซล่าชุมชนนะครับก็เน้นการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานคือไฟฟ้ามันแพงมากใช่ไหมก็ไปใช้โซล่าชุมชนแล้วก็ปรับราคาให้มันลดลงอันนี้ก็ต้องขอการไฟฟ้าแล้วก็ไปดูกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นเรื่องของสินค้า
อืม ครับ
OTOP นะฮะสินค้าชุมชนก็เพิ่มช่องทางการจำหน่ายตลาดออนไลน์แล้วก็งานแสดงสินค้าเพื่อยกระดับรายได้ในชุมชนอันนี้ก็เป็นของกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยการท่องเที่ยวชุมชนเชื่อมโยงอัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นสร้างรายได้กระจายผลประโยชน์สู่เศรษฐกิจฐานรากนะครับแล้วก็เร่งสำรวจการออกโฉนดและรังวัดที่ดินมาตรฐานทั่วประเทศเพื่อความมั่นคงในทางการทำมาหากินอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของกรมที่ดิน
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ไปดูกระทรวงเกษตรด้วยนะครับต้องจับไม้จับมือกันเพราะหลายครั้งที่ชาวบ้านทำมาหากินแล้วทำไปทำมาอ้าวไปทับพื้นที่ป่าก็จะต้องมีการออกโฉนดกันให้ถูกต้องนะครับที่สปก.ที่อะไรต่างๆเนี่ยคือใช้เนี่ยก็ต้องใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์ไม่ใช่ไปถือที่ดินสปก.ปุ๊บเนี่ยแล้วไปขายให้นายทุนไปออกเป็นรีสอร์ทอันนี้ก็ไม่ถูกก็จะต้องไปเดินสำรวจกันทั้งกรมที่ดินแล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ อา ครับ
ส่วนคนละครึ่ง plus นะครับก็สนับสนุนผ่านกลไกจังหวัดอำเภอท้องถิ่นให้ประชาชนร้านค้าเข้าถึงอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมฮะอีกเรื่องหนึ่งคือการแก้ไขข้อพิพาทไทยกัมพูชานะครับก็ทำงานร่วมกันกับทุกหน่วยงานดูแลประชาชนรักษาความสงบในพื้นที่เยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบอันที่3ฮะเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดก็มีการบูรณาการลดจำนวนผู้เสพรายใหม่
ครับ
และก็ปราบปรามผู้ค้านะครับ 4 เพิ่มศักยภาพในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็ฟื้นฟูเยียวยานะครับ พัฒนาการแจ้งระบบเตือนภัยผ่าน cell broadcast ให้ประชาชนได้อย่างทั่วถึงครอบคลุมแล้วก็รวดเร็วแล้วก็เพิ่มคือถ้าเกิดพูดถึง
อืม
cell broadcast คนจะนึกว่า น้ำท่วมอย่างเดียว
น้ำท่วม
ไฟป่าหมอกควันฝุ่นละออง PM 2.5 นี่รวมด้วยนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือกับ
แผ่นดินไหวหรือเปล่าอืม ครับ
PM 2.5 ดูซิว่าจะมีการแจ้งเตือนอย่างไรเพราะว่าของพวกนี้
คือ <chuckles> จะมีการแจ้งเตือนไหมอา
มันต้องทำงานร่วมกับกรมควบคุมมลพิษ
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็หน่วยงานอื่นๆด้วย
ครับ อืม
ในการที่จะดูว่าค่า PM มันเกินหรือเปล่าแล้วก็แจ้งเตือนผ่าน
อืม
cell broadcast ถ้าเกิดมันสูงขึ้นสูงขึ้นแต่ผมเชื่อนะถ้าในพื้นที่กรุงเทพแต่ PM 2.5 มาเชียงใหม่ PM 2.5 มาถ้าเตือนเนี่ยเตือนทั้งวัน
อา <chuckles> ฝุ่นเยอะทั้งวัน
เตือนทั้งวันจริงๆ
อา
ตอนเช้ามาปื๊ดแล้วเดี๋ยวพอตอนบ่ายมาอีกแล้ว
พอตอนกลางคืน แล้วกลางคืนอีกอา
ใช่นะฮะอันนี้เดี๋ยวดูว่าผล
ครับ
จะเป็นอย่างไรและสุดท้ายครับคือการแก้ไขปัญหาความมั่นคงทุกรูปแบบเรื่องของการค้ามนุษย์อาชญากรรมไซเบอร์สแกมเมอร์เนี่ยบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพครับ